ตุนมากับพอยบริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal อาร์ วี Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากับพอยพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับผม วันนี้นะครับ เรามาอยู่กับ DarkMage นะครับผม ถ้าคุณจะเล่น DarkMage นะครับ คุณควรจะรู้อะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ DarkMage เนี่ยเรามาดูที่ Basic Status ก่อนนะครับ Basic Status ของ DarkMage เนี่ย Strength อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ Dex อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ที่เหลือเนี่ยเราจะเทเป็น Int หมดเลยนะครับ พอคุณมาดูอย่างนี้เนี่ย ด้วยความที่ DM เนี่ยถืออุปกรณ์หลักเป็น Martial Set นะครับ ซึ่งเน้นทางด้านหลบ แต่ Dex คุณไม่มีทุกคน Dex มันแค่ร้อย ร้อยสามสิบกว่าคือบอกว่าไม่มีก็ได้นะ ส่วน Strength เนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็แค่ร้อยห้าสิบกว่าๆเอง เพราะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่อึดและมันหลบไม่ดี อ่า พูดตรงนะ มันไม่อึดและมันหลบไม่ดีนะครับ เอาง่ายๆมันเหมือนมันเหมือนวิสาแล้วกันทุกคน มันคล้ายๆวิสาแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ เพราะว่า status หลักของมันเนี่ยจะไปลงที่ค่า Int ซะเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเลเวลตันเนี่ยยังไง Int ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้ DarkMage เนี่ยมันเป็นอาชีพใหม่เนาะ มันเป็นตัวประเภทไหนนะครับ เอาตรงมันคือตัว debuff นะครับ คุณนึกถึง เอฟ บี อืม มันคือ เอฟ บี แหละ แต่มันเป็นสายเวทนะครับ แต่วิธีการเล่นของมันน่ะ ไม่ใช่ เอฟ บี เลยนะครับ วิธีการเล่นของมันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูที่ Battle Mode เนี่ย มันคือ Blader จะชัดนะครับ อ่ะ เวลามันลงดันคนเดียวอ่ะ มันคือ Blade นะครับผม และมันเป็น Blade ที่ก๊อปแม้กระทั่งแบทสามที่แขนสั้นอ่ะทุกคน เพราะว่าอ่า DarkMage เนี่ยเหมือนกันเลยก็คือมันตีได้วงไม่กว้างมากครับ มันตีได้วงแคบๆ และปัญหาของ DarkMage คือตีได้แค่กลุ่มข้างหน้าเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูว่าเอ้ยมันตีได้กว้างน้อยแค่ไหนเนี่ยคุณไปดูที่สอนเล่น DarkMage ได้นะครับ แอดทำไว้แล้วไอ้พวกที่ลงแจเขียวของ DarkMage อะไรพวกนี้แอดทำไว้หมดแล้วนะครับ ตรงนั้นคุณไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับ ส่วน Battle Mode สองเนี่ยพูดง่ายๆมันคือ Blader นะครับมันคือ Blader ซึ่งมันไว้ตีบอสอย่างเดียวนะครับ แบทสามเนี่ยเอาไว้ตีมอนกลุ่มนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าฟาทันสามครับ มันเลยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับอ่ามันเลยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ว่าสำหรับของ Dark Mage เนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้ Demon Trigger A หรือว่า Demon Trigger B เนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือมัน Area สามเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่นะฮะที่เหลือคุณก็แค่จัดสูตรเอา อันนี้สำหรับ Battle Mode สามเนาะ สูตรที่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็จะเป็นสูตรที่เพิ่ม Max Rate ก่อนนะครับ Internal Explosion เนี่ย อันนี้แนะนำก่อนนะผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันแรงขึ้นอีกเนี่ย ก็มาใช้อันนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมัน อ่า เพราะว่าอันเนี้ยมันจะได้พวก crit damage แล้วก็พวก amp มานะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นสาย debuff ต่างๆ อันเนี้ย ถ้าเล่นกับปาร์ตี้นะครับ คุณได้ใช้แน่นอน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเองคนเดียวเนี่ย อ่า เราไม่ได้อยู่ในแบทสามเป็นหลัก พูดตรงๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเองคนเดียวนะครับ แบบว่าลง solo dun อะเราเราไม่ได้อยู่ในแบทสามเป็นหลัก ถ้าเราตีบอสเนี่ยเราเราอยู่แบทสองนะครับ เวลาคุณเล่น battle mode ของ DarkMage เนี่ย ให้คุณนึกถึงเวลาคุณเล่น Blade เลยนะครับ แบทสองเนี่ยคือแบทที่ตีบอสนะครับ ส่วนไอ้แบทสามเนี่ยคือแบทที่เก็บมอนหมู่ แค่นี้เลยนะครับ แล้วทีนี้ skill นะครับผม skill เนี่ยด้วยความที่ ตำแหน่งหลักของมันคือ support นะครับทุกคน เพราะนั้นเนี่ย skill มันจะพูดเยอะมากนะครับ อันนี้ อ่าอันนี้คุณทำใจไว้ได้เลยนะ ก่อนอื่นเรามาพูดกันที่ skill หากินก่อนคือ debuff นะครับผม debuff เนี่ย มีทั้งหมดที่ใช้หลักๆเลยนะ มีทั้งหมดอ่า สองอันนะครับ มีทั้งหมดสองอันที่ใช้หลักๆ วงเล็บว่าที่ใช้หลักๆนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็น root เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง root เนี่ยมันทำให้ phase dash ไม่ได้นะครับ ถ้าติดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้ skill นี้ไปใส่กับบอสแล้วคุณหวัง root ไม่ต้องหวัง root ฮะเพราะบอสมันมันมันไม่ phase dash มันไม่ขึ้นมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว นะครับ สิ่งที่เราหวังอย่างเดียวเลยคือลด defense สองร้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันดีอย่างหนึ่งต่อให้ไม่ติด root นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยยังลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ดีค่อนข้างหนืดนะ ถ้าเกิดว่าไปเล่นใน war โดนไปค่อนข้างหนืดครับ skill ของ DarkMage อ่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามนะครับ มันมันมันเป็น debuff คล้ายๆกับ อ่าของ กับของ เอฟ บี แหละทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยมันจะป่วนกันคนละแบบ นะครับ ของ DarkMage เนี่ยพูดตรงๆว่า cooldown skill debuff หลายๆ อย่างค่อนข้างไวนะครับ อย่างอันเนี้ย cooldown แค่ แปดสิบ วินาที ก็ หนึ่ง นาที ยี่สิบ วิเองทุกคน แต่ว่ามันอยู่ได้ สิบหก วิถูกไหมก็เท่ากับว่าติดจริง ๆ มันก็แค่ หนึ่ง นาที สี่ วิประมาณนั้น นะฮะ เนี่ย นี่คืออันจริงๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่อันเนี้ยแนะนำว่าใช้บ่อยๆนะครับ คืออันเนี้ยมันจะลด resist critical damage ครับ กับอ่าลด resist skill amp ซึ่งไป test กันมาแล้ว อันเนี้ยมีผลทำให้เราแรงขึ้น เพราะอะไรนะครับ เวลาที่คุณสาดใส่บอสไปเนี่ยมันจะกลายเป็นค่าติดลบครับ พอมันกลายเป็นค่าติดลบเนี่ย เท่ากับว่ามันได้ amp เพิ่มเลยเว้ย อ่า มันได้ amp เพิ่มเลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์คนที่ตีเข้าไปนะ อ่ะ แล้ว แรงแค่เราเหรอ ไม่ใช่ แรงทุกคน เพราะ debuff มันอยู่ที่หัวบอส คุณนึกออกไหม debuff มันอยู่ที่หัวบอส เพราะนั้นเนี่ยแรงทั้งตี้นะครับ อันเนี้ยใช้ไปเลยนะครับ มันทำงานคล้ายๆกันกับ skill ของ เอ บี เอ บี ก็มี skill ประมาณนี้เหมือนกันเนาะ อ่า อันเนี้ย cooldown ยี่สิบห้า วิทุกคน เออ cooldown ยี่สิบห้า วิ ระยะเวลาที่ใช้ได้เนี่ยคือ สามสิบ วินะครับ เพราะนั้นเนี่ย buff อันนี้หมดอ่ะคือสาบใหม่ได้เลย นึกออกไหม buff อันนี้หมดปุ๊บสาบใหม่ได้เลย buff เนี้ยค่อนข้าง cooldown เร็วและดีมาก อันนี้ดีมาก น่าจะเป็น debuff ที่ดีที่สุดในของ DarkMage แล้วนะครับ ส่วน debuff อื่นๆเนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ย ถ้าถามว่ามันมีประโยชน์ไหม มันมีประโยชน์อย่างเดียวนะครับ คือมันเอาไว้ถอดกันสถานะของ Blader อ่ะ มันเอาไว้ถอดกันสถานะของ Blader ได้ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันคือ buff ไม่แรงนะครับ cooldown ก็แค่ ห้าสิบ วิ อ่ะ มันเอาไว้ถอดกันสถานะได้ครับ อันนี้จะเป็นใบนะผม แต่เป็นใบเดี่ยว อ่ะ คุณนึกออกไหม เป็นใบเดี่ยว cooldown สองนาที ถามว่า peak ไหม ก็ไม่ขนาดนั้น อ่ะ พูดตรงๆว่าไม่ไม่ขนาดนั้น ส่วนอันนี้เนี่ย Stone Curse นะครับ Stone Curse พูดง่ายๆคือสาบให้เป็นหิน แต่ประเด็นคือคุณไม่ได้ใช้เลย ถ้าคุณตีกับมอนนะครับ คุณหาโอกาสใช้ยากมากถ้าคุณตีกับมอนนะ เพราะว่าไอการสาบหินเนี่ย พอสาบสมมุติว่าสาบติดนะ เพื่อนทั้งตี้อ่ะจะตีไอตัวที่โดนสาบไม่เข้านะครับ ไอตัวที่โดนสาบทำอะไรไม่ได้ก็จริง แต่เพื่อนทั้งตี้ไม่ก็ตีไม่เข้าเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ย ถ้าใช้กับมอนน่ะ โอกาสได้ใช้คือมันน้อยมาก มันต้องแบบว่า เอ้ยทีมคุณกำลังล้มอ่ะ แล้วคุณสาบปึ้งเข้าไปแล้วให้เพื่อให้บอสมันนิ่งอ่ะ เพื่อให้บอสมันนิ่ง สิบสี่ วิแล้วทีมคุณ set up ใหม่อ่ะนี่นี่คือเหตุการณ์เดียวเลยนะ ที่แอดมองว่าจะได้ใช้อ่ะ แต่ปกติแล้วอ่ะ ในปาร์ตี้อ่ะครับ มันพยุงกันได้อยู่แล้ว คุณคุณเลยไม่จำเป็นจะต้องใช้ skill นี้เลยด้วยซ้ำนึกออกไหม เพราะนั้นเนี่ยไอ้ skill นี้เนี่ยคุณจะใช้อย่างเดียวเลยคือใช้ใน war นะครับ เอาไว้ช่วยเพื่อน อย่างเช่น มีตัวละครตัวหนึ่งแบบคุณรู้ว่าไอ้เนี่ยแรงจัดๆเลยกำลังจะวิ่งเข้ามาอัดทีมฝั่งเราก็สาบมันซะ เออ บางทีเขากำลังกด buff หน้าดงหน้าแดงกด buff ดบง damage มาเนี่ยโดนไปเนี่ยเนี่ยสิบสี่วิเนี่ย buff หายไปเยอะนะครับ buff หายไปเยอะอ่ะถ้าคุณดูมาทุก อี พี คุณจะรู้ว่า buff แรงๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ไม่เกินสิบหกวิประมาณนั้น ประมาณสิบหกวิอ่ะยิ่งถ้าเป็นสายเวทเนี่ยจะน้อยกว่านั้นอีกนะครับ ถ้าเป็นสายเวทอยู่สิบสองวิอะไรอย่างเงี้ย เออถ้าถ้าถ้าเป็นสายดาบอยู่สิบหกวิอย่างเงี้ยโดนสิบสี่วินี่ก็ไปเกือบหมดกันแล้วนะครับเผลอๆเริ่มหมดกันแล้วด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาคำนวณว่าเอ้ยกว่าเขาจะ dash มากว่าเขาจะอะไรมาอย่างเงี้ย เออหมดหมดไปแล้วนะ เพราะนั้นนะ buff เนี้ยถ้าคุณใช้ดีๆอ่ะมันโกงนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ไม่เป็นเพื่อนด่า อ่ะมีสองอย่างเลย ง่ายๆนะครับ แค่นี้เวลาคุณลง war เนี่ย ส่วนที่เหลือมันคือ skill เอาตัวรอดทั่วไปนะครับ บอกอย่างหนึ่งไอเนี่ยโคตรน่ารำคาญนะครับทุกคน เราได้ defense หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เราได้พวก resist อ่า critical rate resist critical damage แล้วก็ resist skill amp พูดตรงๆนะ ไอเนี่ย Def หนึ่งร้อยเนี่ย ให้คุณ buff ก่อนที่คุณจะตีกับบอส อ่ะแล้วคุณไม่ต้อง buff เลยระหว่างที่คุณคุณตีกับบอสเพราะมันต้องไล่อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า มันต้องไล่มันไล่ หนึ่งจุดสาม วิ นะครับมันเลยมีปัญหาตรงที่พอคุณไม่ได้ตีต่อมันดูดเลือดไม่ได้ถ้าคุณใช้กับบอสนะ ถ้าถ้าคุณไม่ได้ตีต่อมันดูดเลือดไม่ได้มันค่อนข้างจะเสียเวลามันจะมีแค่บางจังหวะเท่านั้นที่คุณจะเป็นจะต้อง buff บ่อยๆนะครับแอดสอนไว้ตอนที่ลงดันปีกละของ DarkMage คุณไปดูตรงนั้นแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะต้องอ่านสถานการณ์หน่อยว่า คุณคุณจะ buff ดีไหมเพราะว่า คุณต้องคิดว่าถ้า buff เนี่ย เราไม่ได้ตีเท่ากับเราไม่ได้ดูดเลือดนะครับมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะตายอ่าถ้าเกิดว่าคุณสู้กับบอสแรงๆจริงๆแต่แอดเข้าใจว่าเวลาคุณสู้กับบอสแรงๆจริงๆคุณต้องการ def หนึ่งร้อย อันนี้เข้าใจแต่ถ้าเกิดว่าเวลาคุณลงใน war เนี่ย buff เนี้ยสมควร buff บ่อยนะครับเพราะว่ามันกัน rate ห้าเปอร์ ทุกคนกัน rate ห้าเปอร์มีผลนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอีกฝั่งตีไม่ติด cri ต่อให้เขามี cri damage พันเปอร์เซ็นต์แม่งก็ไม่มีผลนะฮะ อ่ะแล้วมันให้กัน amp มาด้วย อันนี้ดีนะอ่ะอันนี้ดีนะครับแต่เสียดายคือมันอยู่แป๊บเดียวไปหน่อยคือมันอยู่สิบห้าวิทุกคน cooldown เนี่ยสามสิบห้าวิ cooldown ไม่นานเลยเอาพูดตรง cooldown ไม่นานอันนี้หมดอ่ะไอ้นี่ติด cooldown แค่ยี่สิบวิเอง นะครับเอออันนี้เป็น buff ดีแต่มันต้องดูสถานการณ์ว่าควรจะ buff ไหมแค่นั้นเองนะครับอันนี้คุณเดี๋ยวคุณเล่นไปเรื่อยๆคุณน่าจะเข้าใจนะครับว่า คุณคุณจะ buff ตอนไหนอะไรประมาณนี้นะฮะส่วน buff damage ครับสองอันเนี้ย ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันลดแล้วเราไม่เจ็บนะครับอย่างเช่น Arc of Bloodtouch เนี่ยลดอะไรลดหลบ ซึ่งซึ่งตัวเราหลบดีปะไม่ดีนะครับ แล้วอันเนี้ย Calamity Soul เนี่ย Calamity Soul ก็ลดหลบครับผมซึ่งเราหลบดีปะ ไม่มีไม่ดีอ่ะพูดพูดตรงๆว่าไม่ดีอ่ะมันหลบไม่ค่อยได้ทุกคนต่อให้มันใส่ Martial Sense มันก็ยังหลบไม่ค่อยได้อะคุณกดสอง skill เนี้ยเหมือนคุณไม่เสียอะไรเลยดีกว่านะครับอ่ะแล้วคุณก็แบบแรงขึ้นแบบอย่างเดียวคุณแรงขึ้นไปเลยอ่ะ ประมาณนั้นแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยเออเออมันอยู่แป๊บเดียวหน่อยนะครับอ่ะเอาว่าบัตรทัศเนี่ยอยู่แค่สามสิบวินะครับผมส่วน Calamity Soul เนี่ยอยู่ที่สิบแปดวินะครับ Calamity Soul เนี่ย cooldown ปกติเลยคือสามนาทีเนาะส่วน Arc of Bloodtouch เนี่ย cooldown หนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีนะครับก็ประมาณสองนาทีกว่าๆนั่นเองทุกคนอ่ะก็ประมาณสองนาทีครึ่งอ่ะประมาณนี้ เออซึ่ง ก็ถือว่า cooldown ไวนะถือว่าเป็น skill โจมตีที่ cooldown ไวนะคุณดูดิจอเกาะร้อยแปดสิบเลยนะ เออแล้วก็ amp อีกสามสิบนะครับอันนี้แอดไม่มีทาร์เทนอัปเกรดนะเพราะว่าแอดยังไม่ได้ถึงสองร้อย นะครับซึ่งตัว DM เนี่ยแอดเคยพูดแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว DM เนี่ยมันถึง Overlord ห้าสิบขึ้นไปมันเริ่มโหดมากแล้วครับช่วงก่อน Overlord ห้าสิบอะเอาตรงๆมันยังไม่ปลด limit พูดตรงๆเลยมันยังไม่ปลด limit เท่าที่แอดทำมาเนี่ย ตรง Transcendent Gate ของตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะสำคัญมากครับ โดยเฉพาะ Overlord ห้าสิบ โกงสุดๆนะครับ มันจะกลายเป็นตัวที่เก่งมากๆในหลายๆด้านเลยแต่ขอ Overlord ห้าสิบ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเล่นตัวนี้คุณต้องคุณคุณจะต้องรู้ไว้เลยว่าถ้าคุณไป Overlord ห้าสิบ ไม่ได้เนี่ย มันจะไม่เก่งมากนะครับ แต่เมื่อไหร่มันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไป Overlord ห้าสิบ ได้อะทุกอย่างอะมันจะทำให้ตัวนี้เล่นง่ายขึ้นมากนะครับ เพราะว่าก่อนที่คุณ Overlord ห้าสิบ เนี่ยไอ้ skill ป้องกันเนี่ยอย่าง Bone Chill เนี่ยบอกเลยว่ามัน cooldown ห้านาทีครับ การที่คุณไม่มี Overlord ห้าสิบ หรือว่าคุณไม่มีเอฟเฟกเตอร์ช่วยเนี่ย อือหือเลือด ห้าพันห้าร้อย มันเอาไม่อยู่ครับ พูดอย่างนี้เลย เลือด ห้าพันห้าร้อย มันเอาไม่อยู่ ถ้าคุณโดนบอสแบบ spike มายังไงก็หาย หายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี Overlord ห้าสิบอะไหว ไหวเว้ย ต่อให้ cooldown ห้านาที แต่มันก็สมกับที่เป็น skill ใหญ่อะทุกคนทุกคนเข้าใจไหมว่า skill cooldown ห้านาทีมันคือ มันมันควรจะเป็น skill ที่แรงอะอ่ะง่ายๆแล้วกันนะครับ skill ที่ cooldown ห้านาทีเนี่ย อย่างของชิวเนี่ยมันคือ Shadow Shield ครับ Shadow Shield เนี่ยมันคือเลือดเทียมครับ แล้วเลือดเทียมสตาร์ทของ Shadow Shield คือ หมื่นสี่พัน ครับ ยกให้ทั้งตี้ แต่อันนี้ก็คือ ห้าพันห้าร้อย ครับ และได้คนเดียว ได้แค่ตัวเอง ไม่ต้องไล่ Shadow Shield ก็ไม่ต้องไล่เหมือนกัน อันเนี้ยก่อนก่อน Overlord ห้าสิบ นี่แบบอะไรวะเนี่ย อ่ะ พูดตรงๆเลย นี่มันคือ skill อะไรวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย อ่ะแต่คุณมาดูตอน Overlord ห้าสิบ แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไป Overlord ห้าสิบอ่ะ มันจะได้อยู่ประมาณนี้ครับ เราจะไม่ได้พวก resist amp ประมาณนี้เนาะ อ่ะ คุณจะได้มาอีก สองพันห้าร้อย นะครับ คุณได้เกราะมาอีก สองพันห้าร้อย แล้วคุณได้ปฏิเสธเจาะเกราะอีก สามร้อย เห็นไหม เนี่ย อย่างอึดนะครับ สองพันห้าร้อย ตรงนี้กลายเป็น แปดพัน การเจาะเกราะอีก สามร้อย ทุกคน โอ้โห ไม่เข้านะ เออ เริ่มตีไม่เข้าแล้วนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้โอเค นึกออกไหม อันนี้แหละ ถึงได้บอกว่าทำไมต้องปลด limit ตอน Overlord ห้าสิบ นะครับ อ่ะ แล้ว skill ป้องกันตัวอีกอันนึงนะครับ คือ skill นี้นะครับ Body Brace นะครับผม Body Brace เนี่ยมันจะเป็น พูดไงดีล่ะ คือมัน เอาง่ายนะครับ skill เนี้ย ถ้าคุณเล่น Warrior เป๊ะๆเลยนะครับ กดปุ๊บเนี่ยฮิวเลือดก่อนเลย สี่พันห้าร้อย และเพิ่ม max เลือดด้วยนะครับ เพิ่ม max เลือดด้วย สี่พันห้าร้อย จากอ่ะสมมุติว่าจากเลือดแอนเนี่ย ห้าพันหนึ่ง กดปุ๊บ นู่นไป เก้าพัน อ่ะ นี่คือ skill นี้นะครับ ซึ่งมันคล้ายกับอะไร อ่ะ มันคล้ายกับ buff หมีผสม buff แมวนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยพอกดปุ๊บเนี่ย มันเพิ่ม max เลือด เพิ่มเลือดถูกไหม แล้วก็ฮิวต่อเนื่องครับ แปดร้อย ทุกๆสองวินาที อยู่ได้สิบสองวินะครับผม แต่ที่ดีกว่า buff หมีและ buff แมว buff หมีเนี่ย อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ บอกก่อน แต่เปรียบเทียบนะครับ buff หมีเนี่ยเพิ่ม reduce ถูกไหม อันเนี้ยการเจาะเกราะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ การเจาะเกราะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ ให้ reduce อีกสองร้อยถ้าเกิดคุณตีกับมอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณตีกับคนเนี่ย เอาไปเลย การ crit damage ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์การ amp สี่สิบนะครับ หลบ หนึ่งพัน เนี่ย มีมีก็ดีแหละ เออ ประมาณนั้น มีก็ดี ดีกว่าไม่มี อ่ะ แค่เนี้ยมันก็ดีแล้ว แล้วมันก็ cooldown ก็ถือว่า cooldown ปกติครับ แต่เผอิญว่า skill ป้องกันตัวของ Dark Mage อ่ะ มีทั้งหมด สาม อันนี้ เนี่ยสามอันนี้ที่แอดพูดมาทั้งหมดเนี่ยสามอันนี้ แล้ว แล้วใช้เหนื่อยทุกอัน ยกเว้นอันเนี้ยใช้ง่ายสุด อันนี้ใช้ง่ายสุด อันเนี้ยมันคือ skill ใหญ่ที่ cooldown นานเกินไป อันเนี้ยมันคือแบบมันต้องคิดเยอะ บางทีมัน buff บ่อยไม่ได้เราจะตายเอง เออ เออ เนี่ย เพราะนั้นเนี่ย พอถึงเวลาจริงๆอ่ะ คือถ้าคุณกด Bone Chill ไปแล้วอ่ะ มันเหลือ skill นี้ skill เดียวเลยครับที่ยื้อคุณได้ นึกออกไหม เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเล่นเองจริงๆเนี่ย คุณคิดไว้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะเคยเล่นอาชีพอะไรมา ตัว Dark Mage นะครับ มี skill ป้องกันตัวที่น้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ รอ Overlord ห้าสิบ ก่อน หรือว่าคุณมีของที่แน่นกว่านี้ มันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่พูดตรงๆนะ ด้วยความที่ skill ป้องกันตัวของมันค่อนข้างจะ cooldown นานเนี่ย คุณก็เห็นว่ามัน cooldown นานนะครับ มันเอาตัวรอดยากนิดนึงนะครับ มันเอาตัวรอดได้นะ ลงดันไหวนะครับ โซโล่ดันได้ แต่เอาตัวรอดยากนิดนึงนะครับผม เพราะนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสายเวทด้วยแล้ว ถ้าคุณอยากจะเอามันไปโซโล่ดันสูงสูงของคุณต้องสูงตามมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าของคุณน้อยเนี่ย ไม่ไหว พูดตรงๆ พูดตรงๆเลย ส่วนไอ้สอง skill สุดท้ายเนี่ยไม่ต้องไปใช้กับบอสนะครับ เอ๊ะลองใช้หลายครั้งแล้วไอ้นี่มันบอกว่าไม่สามารถฟื้นฟูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ บอสยังเด้งเลือดอยู่เลยว่ะ <laughs> ไปลองแล้วนะครับ บอสยังเด้งเลือดอยู่เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ มันบอกว่าลดเลือดถูกไหมแล้วก็อ่าประมาณดอดเลือดอ่ะทุกคน เออ เออ ประมาณดอดเลือดอ่ะ ประมาณติดพิษอ่ะ อ่า ไม่ทำงานเหมือนกัน ไม่ทำงานเหมือนกัน อ่า เพราะนั้นไอ้พวกนี้มันไม่ต้องใช้กับบอสนะครับ มันไว้ใช้กับคน เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะมองเนี่ย skill ส่วนใหญ่เนี่ยไว้สู้กับคนซะเยอะนะครับ แต่ถามว่าเล่นกับ อ่า เล่นกับบอสได้ไหม เล่นได้นะครับ เป็นตัว debuff ที่ดีนะ อืม เป็นตัว debuff ที่ดีนะครับ แล้วก็ buff มันไม่ทับกันกับของ เอฟ บี นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมัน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 ใช้ร่วมกันได้นะครับผม อ่า ไอสองไอสองตัวเนี้ยมันใช้ร่วมกันได้นะครับ คิดอะไรไม่ออกไม่ใส่ไปสองตัวเลยก็ได้นะครับสำหรับ อ่า ตี้ที่แบบว่าขาดตัว debuff นะครับ ส่วนอัปเกรด skill เนี่ย เอาตรงๆนะครับ อัปเกรด skill เนี่ย คุณเรียนหลบก็ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งนะ มันถือ Martial Set ถูกไหม ด้วยความที่ Martial Set เนี่ย พอตีบวกสูงๆเนี่ย มันจะมีค่า def rate ที่สูงนะครับ อ่าป้องกันเนี่ยเรา มีเท่าไหร่มันก็ไม่เคยพอหรอกครับสำหรับตัวสายเวทนะครับเพราะนั้นเนี่ย เพิ่งให้มันหลบได้สักฮิตถึงสองฮิต แล้วยื้อนะครับให้ skill เรา cooldown กลับมาดีกว่า เพราะนั้นเนี่ยแนะนำว่า Sixth Sense นะครับกับ Reflex เรียนไว้เถอะนะฮะ อ่ะ แค่นี้ก็พอนะครับแล้วก็พวก Damage Absorb เนี่ยคือคุณเรียนอยู่ละนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็เรียนตามนี้ได้เลย ส่วนถ้าใครลง war บ่อยๆ อาจจะขาด mana เนี่ยคุณไปใส่ mana เพิ่มได้ อันนี้ไม่ต้องดู mana แอดนะเพราะว่าแอดไปเอา buff มานะครับเนี่ย มันก็เลย mana มันก็เลยเด้งไปหน่อยนะครับทุกคน Damage เนี่ยเอาจริงๆแล้วดูเหมือนจะทำความเข้าใจ skill ยากนะแต่แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากนะครับขอแค่ทุกคนลองลองไปเล่นอ่ะอ่ะเล่นแค่ลองไปเล่นอ่ะ เดี๋ยวก็เป็น นะครับบอกเลยว่ามันเป็นตัว debuff เหมือนเหมือน เอฟ บี ก็จริงแต่ เอฟ บี มันเล่นยากกว่าทุกคน เอฟ บี มันต้องจำดาบ ใช่ไหมแต่ไอตัวนี้ debuff อ่ะไม่ต้องสนเลยครับไม่ไม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในร่างไหนคุณ debuff ได้หมด อ่ะเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ ถ้าพูดถึงในฐานะตัว debuff เล่นง่ายกว่าแค่คุณต้องคิดหน่อยว่า จะสาบไหม เออจะสาบไหมแค่บาง skill อ่ะมันต้องคิดหน่อยว่าคุณควรจะใช้ตอนนี้ไหมใช้ตอนนี้เนี่ย เพื่อด่าไหมใช้ตอนนี้เนี่ยกูตายไหม แค่นี้ แค่นี้จริงๆและไอ้เรื่องแค่นี้เนี่ยถ้าคุณเล่นมันเป็นอ่ะ มันมันมันจบแล้วครับ อ่าคุณเล่นมันเป็นปุ๊บจบเลยนะครับคุณไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลอีกแล้วนะครับขอแค่คุณอยู่กับมัน เดี๋ยวคุณเล่นมันเป็นเอง แน่นอนครับ ตัวอย่างเงี้ยขอแค่คุณชินมือหน่อยเดี๋ยวก็เล่นเป็นนะครับทุกคน โอเคครับผมก็วันนี้นะครับมีเท่านี้แหละครับผมก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้มากเลยครับแล้วก็อย่าลืมไป LINE Official ของเกม CabalMobile นะครับผมมีแจกของทุกเดือนนะแล้วก็ใครอยากจะเติมเกมครับไปเติมเกมได้เลยตุ่นมากับพอยนะครับผมฝากสปอนเซอร์ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน